เรียน นายกองค์การมหาส่วนตำบลรวมไทยพัฒนา กับผมนายชนะแก้วพวงปลัดองค์การมหาส่วนตำบลรวมไทยพัฒนา พร้อมด้วยสมาชิกสภา และบุคลากรผู้นำท้องถิ่นกลุ่มเกษตรกร ประชาชนและผู้มีเกียรติที่มาร่วมในพิธีณสถานที่แห่งนี้ทุกท่าน ขอขอบคุณท่านนายกองค์การมหาส่วนตำบลรวมไทยพัฒนาเป็นอย่างสูง ที่ให้เกียรติมาเป็นประธานในการพิธีเปิดโครงการ จิตอาสาพัฒนาชุมชนปล่อยปลาปลูกต้นไม้ ถวายเป็นพระราชกุศลพระบาทสมเด็จพระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัว เนื่องในวันครบรอบพระราชสมภพ หกสิบแปด พรรษา ยี่สิบแปด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ในวันนี้ เนื่องในโอกาสวันเฉลิมพระชนมพรรษา พระบาทสมเด็จพระปรเมนทรรามาธิบดีศรีสิน มหาวชิราลงกรณ์ มหิศรภูมิพลราชวรางกูลกิติสิริสมบูรณ์ อดุลยเดชสยามินทราธิเบศรวราชวโรดม บรมราชบพิตร พระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัว ครบรอบ หกสิบแปด พรรษา ในวันที่ ยี่สิบแปด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม เพื่อเป็นการแสดงความจงรักภักดี ความสามัคคีของประชาชนทุกหมู่เหล่า และสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณองค์การมหาส่วนตำบลรวมไทยพัฒนา จึงได้ดำเนินการจัดโครงการกิจการ ถวายเป็นพระราชกุศลรวมทั้งกิจกรรมอันเป็น ที่สาธารณประโยชน์ จัดกิจกรรมปล่อยปลาเพื่อมีการขยายพันธุ์สัตว์น้ำและเป็นการแก้ไขภาวะขาดแคลนอาหาร ของประชาชนในชุมชน รวมถึงการพัฒนาชุมชนรณรงค์การคัดแยกขยะก่อนทิ้ง การเก็บขยะมูลฝอยการปลูกต้นไม้ เพื่อเป็นการป้องกันและรักษาทรัพยากรป่าไม้ให้คงอยู่และฟื้นฟูทรัพยากรป่าไม้ที่เสื่อมโทรม ให้ฟื้นคืนความสมบูรณ์และลดปัญหาสภาวะโลกร้อน โดยมีวัตถุประสงค์ หนึ่ง เพื่อเฉลิมพระเกียรติสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว พระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัวพระชนมพรรษาครบ หกสิบแปด รอบในวันที่ ยี่สิบแปด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม สอง เพื่อส่งเสริมให้ทุกภาคส่วนได้มีส่วนร่วมในการพัฒนาชุมชน ปล่อยปลาและปลูกต้นไม้ถวายเป็นพระราชกุศล สาม เพื่อให้สระน้ำสาธารณะในเขตตำบลรวมไทยพัฒนา มีจำนวนประชากรสัตว์น้ำเพิ่มมากขึ้น เป็นแหล่งขยายพันธุ์สัตว์น้ำแหล่งน้ำที่มีความอุดมสมบูรณ์ และประชาชนสามารถใช้ประโยชน์ในการยังชีพได้ สี่ เพื่อฟื้นฟูป่าไม้ให้อุดมสมบูรณ์ประชาชนสามารถใช้ประโยชน์จากป่าไม้ที่ปลูกได้ ห้า เพื่อสร้างระบบนิเวศเกิดความสมบูรณ์ของธรรมชาติและให้ประชาชนตระหนักในการรักษาสิ่งแวดล้อม หก เพื่อปลูกฝังให้ประชาชนมีความรักน้ำรักป่ารักแผ่นดิน ในโอกาสนี้ขอกราบ
ยินดีและเป็นเกียรติอย่างยิ่งที่ได้มีโอกาสมาเป็นประธานในพิธีเปิด โครงการจิตอาสาพัฒนาชุมชนปล่อยปลาปลูกต้นไม้ ถวายเป็นพระ ราชกุศลพระบาทสมเด็จพระ วชิรเกล้าเจ้าอยู่หัวเนื่องในวันครบรอบพระราชสมภพ หกสิบแปด พรรษา ยี่สิบแปด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ในวันนี้ ปัญหาความเสื่อมโทรมของทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมที่เกิดขึ้นในประเทศไทยได้แก่ ทรัพยากรดิน น้ำ ป่า ความหลากหลายทางชีวภาพ และอื่นๆ ส่วนใหญ่สืบเนื่องมาจากทรัพยากรป่าไม้ถูกทำลาย ส่วนมากเป็นกิจกรรมของมนุษย์ นอกจากนั้นปัญหาความเสื่อมโทรมของทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม ดังกล่าวยังเป็นปัญหาที่จะเกิดขึ้นกับเกษตรกรอย่างต่อเนื่อง คือความยากจนและคุณภาพชีวิตตกต่ำจากปัญหาดังกล่าว การ รณรงค์การอนุรักษ์ทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมจะเป็นการสร้างเสริมองค์ความรู้จิตสำนึกของประชาชนให้ตระหนักถึงสภาวะการเปลี่ยนแปลงสภาพ ภูมิอากาศเพื่อรองรับและบรรเทาปัญหาที่จะเกิดขึ้นกับเกษตรกรต่อไปในอนาคต อาทิ การขาดแคลนน้ำเพื่อการเกษตร การลดลงของผลผลิตทางเกษตร การลดลงแหล่งอาหารตามธรรมชาติ รวมถึงผลกระทบทางเศรษฐกิจและสังคมของเกษตรกร ที่จะได้รับความเดือดร้อนจากรายได้ที่ลดลดลง ผมขอบคุณ นะครับท่านที่จัดกิจกรรมในครั้งนี้อบต.รวมไทยพัฒนากำนันผู้ใหญ่บ้านผู้นำท้องถิ่น ผู้นำท้องที่กลุ่มเกษตรกรประชาชนให้ความร่วมมือกันจัดกิจกรรมแบบ บูรณาการในครั้งนี้เป็นอย่างดีจึงขอฝากต้นไม้ที่ปลูกปลาที่ปล่อยในวันนี้ไว้ให้กับพี่น้องทุกคนได้ช่วยกันดูแลรักษาให้เจริญเติบโต ทั้งนี้ อยากจะเห็นทุกภาคส่วนร่วมมือกันอย่างจริงจังที่จะเอาชนะปัญหาหลายๆอย่างไม่ว่าจะเป็นปัญหาความยากจน และปัญหาการเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศ ถ้าพวกเราร่วมมือกันจะสามารถแก้ปัญหาได้โดยการร่วมกันคิดร่วมกันทำเพื่อพี่น้องประชาชนอยู่ดีกินดีในอนาคตนะครับซึ่งวันนี้ก็เป็นวันดีนะครับที่พวกเรา รวมทั้งผู้นำแล้วก็พี่น้องประชาชนทุกคนนะครับมาร่วมกันจะปล่อยปลาในพื้นที่ ที่มีสระของตำบลรวมไทยพัฒนาทุกหมู่นะครับสาพัฒนาชุมชนปล่อยปลาปลูกต้นไม้ถวายพระราชกุศลพระบาทสมเด็จพระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัวเนื่องในวันครบรอบพระราชสมภพ หกสิบแปด พรรษา ยี่สิบแปด กรกฎาคม สองพันห้า ร้อยหกสิบสาม และขอเชิญชวนสมาชิกสภาบุคลากร ผู้นำท้องถิ่น ผู้นำท้องที่ กลุ่มเกษตรกร และพี่น้องประชาชนที่มาร่วมกิจกรรมทุกคน ร่วมกันปลูกต้นไม้ปล่อยปลาโดยพร้อมเพรียงกัน ขอบคุณครับ
นะคะเราจะไปปล่อยปลาร่วมกันนะคะ สำหรับผู้นำนะคะรบกวนให้ท่านเอ่อรอรับอาหารกลางวันสำหรับลูกบ้านของท่านด้วยนะคะ องค์การบริหารส่วนตำบลรวมไทยพัฒนานะคะต้องขอกราบขอบพระคุณทุกท่านนะคะที่เข้าร่วม